รถเทิร์นรถบ้านเข้ามาใหม่ค่ะ คันนี้เลยกระบะอีซูซุตัวนี้ได้เป็น 4 ประตูตัวเตี้ยด้วยนะคะ คุณพี่ขาปี 2019 เกียร์ธรรมดาออกตัวพุ่งแรงนะคะ ชุดแต่งมาให้ครบเลยค่ะคุณพี่ คันนี้นะคะฟรีดาวน์ได้ตกผ่อนเดือนละ 8,000 กว่าบาทเองนะคะ คุณพี่ขาสภาพสวยเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเดิมยังไม่ได้ปรับสภาพใดๆนะคะ ป้ายกรุงเทพมหานครเลขสวยๆเลยคุณพี่กระจังด้านหน้าโครเมียมดีไซน์สวยนะคะคุณพี่ล้อแม็กจัดทรงลงล้อมาให้เรียบร้อยค่ะคุณพี่ขาตัวนี้ได้เป็นตัว 4 ประตูด้วย พี่แตะคันเร่งนิดนึงรถพุ่งปื๊ดเลยนะคะ และตัวนี้นะคะ ปกติแคปโฟตัวนี้ไม่มีกันชนด้านท้ายนะ เขาติดตั้งมาให้เพิ่มด้วยค่ะคุณพี่ยังหล่อนะคะ ทรงแม่น้องออนิวนะคะ ลองดูด้านในนะคะ คุณพี่จ๋าปกติด้านในจะได้เป็นเบาะผ้าตัวนี้หุ้มเบาะหนังมาให้แล้วนะคะคุณพี่ขาเครื่องเสียงเดิมแท้จากโรงงานนะคะ หลังคาใหม่กริบเลยพวงมาลัยได้เป็น multifunction ด้วยเลิศปะล่าพี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจอยากได้รายละเอียดคันนี้เพิ่มเติม inbox ทักแชทหน้าโปรไฟล์มาได้เลยนะจ๊ะ